Learn basic combat knowledge and rules. Get ready. The game is about to start. Drag forward with your left hand, swipe the screen with your right hand to control where you're looking. Next, pick up the firearm, pick up the ammo. There's the target. Swipe the tap right fire button to shoot. Congratulations on defeating your enemies. Your enemies, check the crate, pick up the scope. The enemy is too far as possible. You've made it this far. Finish off the rest to claim victory.
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง MeeGamemike นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการสมัครรหัสใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาลองฝึกกด1ปะทะ4เลยนะครับ เดี๋ยวเป็น map อ๋อต้องเลเวล 5 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่น map เล็กได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปฝึกกับ Livik ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดไว้เลยนะครับวันนี้จับทีมอัตโนมัติ เดี๋ยวไปฝึก map Livik กันเลย ลุย
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
นี่ตัวเกมก็จะสอนวิธีการเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งสมัครตัวละครใหม่นะครับวันนี้ โอเค ผมลง power pan นะครับ ตรงนี้ เหมือนจะไม่มีคนลงนะ ปั๊บไม่เจอคนนะครับ โอ้โห ลงมาได้ปืน 150 นัดเลยนะครับ โอเคได้ M4 นะครับ มันจะมีตัวมานะครับ โหบอท2เลย โอเค ยิงบอทนี้ขอให้บอก <laughs> ได้มา2คิวแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ตกใจเลยนะแบบสะดุ้งเลยนะครับยังไม่ชินกับการกด 1-4 นะครับ ถือว่าเป็นการหัดเล่นครั้งแรกเลย เหมือนเห็นคนแวบๆ เฮ้ย YouTube เหมือนกันเลย ตรงนี้บอทยิงกันนะครับ บอทมาข้างหลังนะครับ อ๋อได้ยินเสียงปืนแล้ว โอเค อยู่ในเมืองกันนะครับตอนนี้ ถ้าอยู่บนตึกนี้นะเนี่ย
Marked a location.
นี่ไงวิ่งละ โอเค เจอตัวแล้วครับตอนนี้ กำลังวิ่งมานะครับ โอเค จบแล้ว โอ้โห กินไก่เฉย <laughs> เรียกว่าแล้วมีแต่บอทนะครับ แล้วก็มีคนให้ยิงนะครับ เป็นเห็นทำ YouTube ด้วยนะ เห็นลงท้าย YT นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมยิงได้นอนยิงตอนแรกๆนะครับ เย้ เกมแรกของรหัสนี้เลยนะครับ หัดเล่น 1-4 นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปลองอีลังเกลดูนะครับ